เริ่มสร้างเพจ ในการสร้างเพจขึ้นมานี้จุดประสงค์จุดเดียวก็คือการฝากรูปฝากวิดีโอประกาศความดีเอาแค่นี้รวมให้มันเป็นข้อเดียวแล้วกันจริงๆมันมีสามข้อแค่นั้นเลยเนื่องจากว่าคอมอาตมาพังบ่อยแล้วถ้าเอาฝากไว้ในอินเทอร์เน็ตมันก็จะอยู่ตลอดไปก็เลยสร้างเพจขึ้นมาอัพรูปลงอัพวิดีโอลงโพสต์ขอบคุณหลังจากที่สร้างเพจมาได้ไม่นานนะสักพักเดียวก็มีครูจากโรงเรียนต่างๆช่วงเริ่มแรกประมาณ สามถึงสี่ โรงเรียนส่งข้อมูลของโรงเรียนมาพร้อมกับข้อความว่ามาเยี่ยมโรงเรียนเราบ้างนะคะอาตมาเองก็เอาไปปรึกษากับทีมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะช่วยแต่ทีนี้กำลังเราไม่พออยู่แล้วเราเป็นแค่พระน้อยๆเอาอย่างนี้ละกันกระจายข้อมูลไปแชร์ข้อมูลไปเอาไปโพสต์หน้าเพจเลยเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นแล้วถ้าเขาอยากจะไปเขาก็จะได้ไปแล้วพอทำอย่างนั้นก็มีโรงเรียนอื่นๆเอาข้อมูลมาฝากบ้างเรื่อยๆเรื่อยๆจึงกลายมาเป็นเพจประชาสัมพันธ์จนถึงทุกวันนี้นะครับโดยที่ไม่คิดไม่ฝันไม่ได้อยู่ในความคิดเลยว่า เพจจะมาได้ไกลขนาดนี้ถือว่าไกลมากๆแล้วพอมาถึงตรงนี้มันได้ทำประโยชน์เยอะแยะมากมายเป็นประโยชน์มากๆเลยนะทั้งที่อาตมารู้และไม่รู้ทั้งที่ส่งกลับมาแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับมันเป็นการแชร์ข้อมูลให้กับกลุ่มจิตอาสาอื่นๆเพราะตอนที่เราทำครั้งแรกเราไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลที่ไหนเลยนะมันมีอยู่ประมาณสี่กลุ่มอะแต่สี่กลุ่มเขาก็คือเดินทางไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนต่างๆแต่ไม่ได้มีข้อมูลมาโพสต์แบบนี้พอมันเริ่มเยอะๆขึ้นเวลาเราอยากจะไปโรงเรียนไหน เราก็หาข้อมูลในเพจของตัวเองนี่แหละแล้วก็ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยเพจนี้เพิ่งมารับบริจาคได้ประมาณ ไม่ถึงปีอ่ะเพราะอาตมาไม่อยากรับบริจาคยังไม่รู้ว่าจะไปบริจาคที่โรงเรียนไหนยังไม่มีกิจกรรมถ้ารับของบริจาคมาก็จะต้องเอามาดองไว้อะซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อาตมาจึงให้ทางผู้บริจาคเนี่ยติดต่อกับทางโรงเรียนโดยตรงพูดคุยกันจะส่งของจะเดินทางไปได้หมดโดยเราเป็นตัวกลางแค่การแชร์ข้อมูลหรือถ้าผู้บริจาคคนไหนอยากจะให้เราติดต่อให้ก็ยินดีนะครับหลังจากนั้นมาอาตมาก็เป็นแอดมินเพจเพียงคนเดียวตลอดระยะเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะยอมรับว่ามันก็มีทั้งสนุกมีทั้งเหนื่อยท้อแท้มีความสุขมันมีหมดเลยมีความสุขที่โรงเรียนต่างๆได้รับความช่วยเหลือเด็กๆได้รับความช่วยเหลือท้อแท้เวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วเราจัดการอะไรไม่ค่อยได้มันมีปัญหาเยอะนะมันมีปัญหาจุกจิกมากมายเยอะแยะเลยไม่รู้จะจุกจิกไปไหนเนี่ยคนเราเนี่ยก็อืมเอ้าก็เรียนรู้กันไปเอาคนเราคนนะเนาะคือคน คนคนคนให้มันเข้ากันคนเอาอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เรารวมๆกันแล้วก็คือคนถ้าจะให้ยกตัวอย่างวิดีโอนี้คงยาวสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้พอเริ่มมีคนนำข้อมูลจากเพจนี้ไปบริจาคเยอะๆเนี่ยก็มีโรงเรียนส่งมาเยอะแยะเลยก็ขอบคุณที่ไว้ใจเราข้อมูลชุดแรกประมาณสี่ร้อยกว่าโรงเรียนใช้เวลารวบรวม สองถึงสาม ปี สาม ปีรวบรวมมาพอเข้าสู่ปีที่สามจะขึ้นปีที่สี่เนี่ยข้อมูลมันเก่ามากๆมันใช้ไม่ได้เบอร์โทรก็ติดต่อไม่ได้เฟซก็ยังติดต่อไม่ได้เลยอาตมาก็เลยประกาศอัปเดตข้อมูลใหม่อัปเดตข้อมูลวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองโดยลบข้อมูลเก่าทั้งหมดออกคือจะไม่ส่งไม่หาแต่จะไม่ลบโพสต์ถ้าโรงเรียนต้องการจะลบเนี่ยค่อยมาติดต่อมาบอกอาตมาอาตมาก็จะลบให้เราเป็นตัวกลางที่ให้ความเคารพกับโรงเรียนแล้วก็ให้สิทธิ์กับผู้บริจาคเต็มที่หลายๆปัญหาเข้ามาบางทีอาตมาก็ท้อใจไม่เข้าเพจเป็นเดือนก็มีบางทีก็แค่นั่งอยู่หน้าคอมเฉยๆเนี่ยก็ยังเป็นทุกข์ได้เลยแต่ก็มีแรงกำลังใจเรื่อยๆต้องการคำชมนะมันดีต่อใจเป็นกำลังใจให้กันช่วงที่หักโหมที่สุดเนี่ยนะช่วงตอนตั้งแต่เริ่มจากข้าวสารมาเริ่มกิจกรรมการแจกข้าวสารให้กับโรงเรียนต่างๆในทุกๆวันน่ะจนมาถึงเดือนที่แล้วเนี่ยนะ สามสี่ เดือนติดกันอาตมาก็จะต้องอยู่หน้าคอมคอยตอบเพจตั้งแต่ สิบโมงเช้ายัน สามสี่ ทุ่มเกือบทุกวันเลยคือเราใช้เวลามากขนาดนั้นในการจัดการเพจบางทีเวลามันเหนื่อยมากๆอาตมาก็จะต้องเอ่อให้ธรรมชาติบำบัด เป็น บางที บางทีก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงจนเมื่อสามเดือนที่แล้วเพจนี้ตั้งแต่สร้างมายันตอนนี้มีแอดมินเพียงคนเดียวตลอดนั่นคืออาตมาเองจนมันไม่ไหวอ่ะก็เลยเริ่มรับแอดมินสองคนมาให้เขาฝึกงานสักสามเดือนนี่ก็ครบสามเดือนแล้วนะเป๊ะๆเลยอาตมารู้สึกว่ามันเป็นเพจเล็กๆที่สามารถช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆได้พอสมควรทีเดียวเราชอบงานตรงนี้เราชอบเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นทำเพื่อความสนุกถ้าเกิดว่าเพจนี้สร้างรายได้ให้อาตมาได้มันก็คงมีกำลังทำต่อไปอีกเยอะเลยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าทำสิ่งที่เราชอบให้มันสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยเราก็จะอยู่ได้แล้วก็จะได้ทำมันไปอีกนานเลยก็ควรจะเป็นอย่างนั้นฝากแชร์วิดีโอด้วยนะ <laughs> ยอดไม่ถึง สามหมื่น สักทีเคยให้สัมภาษณ์วิทยุรายการหนึ่งเขาถามว่าหลวงพี่จะทำไปถึงเมื่อไหร่คะตอนนั้นอาตมาตอบว่าไม่รู้ไปเรื่อยๆเพราะมันมีความสุขอยากทำก็ทำทำต่อไปเรื่อยๆแต่ณวันนี้คำตอบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไม่มากนะคำตอบนั้นก็คือขอเก็บไว้ก่อนละกันเดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อไปสำหรับผู้บริจาคทุกๆท่านที่ผ่านมาอาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุขอชื่นชมยกย่องในความดีของท่านทั้งหลายที่ได้เสียสละทั้งทรัพย์ทั้งกำลังที่จะช่วยเหลือโรงเรียนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆที่กำลังจะเติบโตทั้งหลายหัวใจของการทำตรงนี้คือเราทำเพื่อเด็กตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ็ดกว่าปีอาตมาใช้เหตุผล ในการทำเพจไม่สามารถเรียกตัวเองได้ว่าจิตอาสาเต็มๆเนื่องด้วยอาตมาเป็นพระนะพระนักจิตอาสาอะไรแบบแต่มีโยมคนหนึ่งชื่อโยมตาเขาได้บอกอาตมาว่าจริงๆแล้วคำว่าจิตอาสามันคือเรื่องความรู้สึกมากกว่าเขาถึงได้เรียกว่าจิตอาสาอึ้งไปเลยนะไม่เคยคิดเลยแล้วมันก็ถูกด้วยอาตมาคิดว่าถูกแบบที่โยมตาเขาพูดเราใช้เหตุผลมาตลอดเลยอะแต่จริงๆแล้วมันคือความรู้สึกมันคือความรู้สึกซะมากกว่าเขารู้สึกว่าอยากจะให้เขารู้สึกว่าดีเขารู้สึกมีความสุขที่จะเต็มใจให้พอไปใช้เหตุผลกับเขาบางทีมันก็ไปกระทบกับความรู้สึกของเขาอาตมาลืมนึกข้อนี้ไปเลยจึงต้องปรับความเข้าใจใหม่ที่ก็ไม่ได้ปรับยากอะไรปรับแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วก็รู้แล้วทำให้ทุกวันนี้สำรวจความรู้สึกของตัวเองบวกกับเหตุผลไปด้วยอะเนาะจะไม่ใช่เหตุผลเลยก็ไม่ได้ก็ต้องบวกกับเหตุผลแล้วก็ความรู้สึกด้วยเพราะถ้าเอาเหตุผลอย่างเดียว เขาก็คงไม่เรียกว่าจิตอาสาฝากถึงคุณครูแล้วก็ผอ.ข้อมูลของโรงเรียนสามารถส่งมาได้ตลอดเวลาไม่มีกำหนดรอบไม่มีกำหนดวันเวลาเหมือนกับข้อมูลของเด็กยากจนเนื่องจากว่าข้อมูลของเด็กยากจนเป็นข้อมูลยิบย่อยที่เยอะอาจจะเกิดความมึนงงสับสนได้มากอันนี้จึงเปิดเป็นรอบๆไปนะครับก็เตรียมข้อมูลไว้ประวัติก็มีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนเจริญพร